อ่ะโอเคครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านและเหล่าบรรดาชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะกับนายเซรอสนะครับวันนี้เราอยู่กันในการแกะกล่องสินค้าอีกแล้วครับท่าน ซื้อเยอะจังวะช่วงนี้เนี่ยโอเคครับวันนี้เราอยู่กันในกับการแกะกล่องสินค้านะวันนี้เป็นหูฟังบลูทูธนะครับเจ้า Sony wi-xb400 นะฮะที่เพิ่งสั่งไปตอนโปร88นะฮะเพิ่งมาส่งนี่เองโอเค รูปลักษณ์ทั่วๆไปนะตัวนี้จะกล่องจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม กล่องด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ลักษณะนี้เนาะเมื่อไปเทียบกับกล่องตัวเก่านะที่เห็นวางอยู่ตรงนี้ตัวนี้คือ WIC 200นะฮะที่ผมใช้งานมันอยู่เรื่อยๆนะใช้งานมันอยู่ทุกวันนะเดี๋ยวผมจะ เอามาพูดตอนรวมๆหูฟังอีกทีหนึ่งเนาะโดยที่ถ้าเทียบกับเจ้ากล่องของ WIC 200เนี่ยจะเห็นว่ากล่องมันแตกต่างกันเห็นไหม เพราะไอ้เจ้า WIC 200เนี่ยมันเป็นรุ่นเล็กกว่าประมาณนี้เนาะ โอเคหรือถ้าเทียบกับกล่องอีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นหูฟังสายนะฮะอันนี้จะเป็น MDR XB 510 AS ตัวที่เป็นตัวสปอร์ตกันน้ำนะฮะเอาไว้ใช้ออกกำลังกายนะตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะใช้อยู่ทุกวันก็คือใช้สลับกันไปนะระหว่างหูฟังบลูทูธกับหูฟังสายนะประมาณนี้ ถ้าเทียบกับตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะกล่องใกล้เคียงกันนี่นะถ้าเทียบขนาดกล่องเนี่ยจะใกล้เคียงกันเลยเห็นไหม จะใกล้กันมาก ใกล้กันมากเลยเห็นไหม ขนาดกล่องนั้นจะใกล้เคียงกันในไซส์เดียวกันเลยประมาณนี้เนาะโอเคเรามาแกะกันฮะอันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะรับของจากพนักงานส่งของมาแล้วก็ ยังติดซีลพลาสติกอยู่เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งฮะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง ว่าผมจะแกะไอซีลพลาสติกข้างล่างนี้ยังไงเพราะว่าคัตเตอร์ผมไม่รู้หายไปไหนผมหาคัตเตอร์ไม่เจอ ขออนุญาตนะแป๊บหนึ่งนะฮะขอแกะก่อน เวลาแกะแบบไม่มีคัตเตอร์ก็จะลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่าต้องใช้เล็บตะกุยตะกุยไอซีลที่เป็นตัว ซีลพลาสเนี่ยฮะที่มันเป็นซีลสติ๊กเกอร์ตรงเนี้ยเห็นไหมสติ๊กเกอร์มันอยู่ตรงนี้มันใช้เล็บตะกุยตะกุยนิดนึง เดี๋ยวจะมาดูกันในกล่องว่าในกล่องมีอะไรกันนะฮะ ตัวนี้นะฮะสั่งมาจากนอกนะ ก็ร้านเป็นร้านส่งจากจีนซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงแท้หรือเปล่าอะไรยังไงอะนะแต่เดี๋ยวผมลองฟังเดี๋ยวผมมา test ให้ฟังอีกทีนึงตัวนี้ผลิตจากเวียดนามอะนะ เพราะว่าเห็นเขาเขียนไว้ในกล่องเลยว่า Make in Vietnam ประมาณนี้ โอ้แกะไม่ออก สั่งมา1,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ เรทราคานี้ประมาณนั้น ยังแกะไม่ออกเลยครับ ว้า โอเคได้แล้ว เรียบร้อย พอแกะออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็แค่แกะข้างล่างนะแล้วดึงกล่องข้างในที่เป็นกล่องซับข้างในออกมา กล่องหูฟังของ Sony เนี่ยจะคล้ายๆกันเลย ก็คือออกมา step นี้เกือบจะทั้งหมดเลยก็คือมีกล่องซับข้างในนะฮะ แล้วก็จะหูฟังล็อกมากับตัวบล็อก นี่ฮะ เห็นไหมเห็นหูฟังไหมล็อกมากับตัวบล็อก แบบนี้นะ โอเค เรามาดูกันว่าเรามีอะไรมาแถมบ้างในนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะฮะ คู่มือคร่าวๆ มันก็ตัวหูฟังเลย แล้วก็ เหมือนตัวเมื่อกี้จะเป็น quick guide ป่ะ อ่ะ โอเค แล้วก็อะไรอีก มีอะไรให้แถมไหมอีก ให้ดูฮะ อันนี้ก็คือสายชาร์จนะครับ เป็น USB Type C นะ ตัวนี้ใช้ Type C นะครับ แล้วก็ อ่ะ หูจุกสำรองนะครับ จุกยางหูฟังสำรอง มีมาให้เปลี่ยนอีก 2 ชุดนะครับ ก็คือ 4 ตัว ประมาณนี้ ไปกันเร็วๆนิดนึงฮะ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะ แล้วก็ไม่ได้ทดสอบเสียงให้ดูด้วย เพราะว่าหูฟังมันทดสอบเสียงลำบาก ผมไม่รู้จะทำยังไงให้ได้ยินเสียง แบบ ให้คนดูคลิปได้ยินเสียงอะนะฮะ ก็เลยไม่มีการทดสอบเสียงเนาะโอเค ผมยัดกลับไปใน กล่องก่อน พอเดี๋ยวหูฟังอะผมจะแกะไปลองไปใช้อะนะ โอเคผมยัดกลับไปในกล่องก่อนนะครับ เอา ต้องยัดยังไงเนี่ย เมื่อกี้แกะไงวะ เอาอย่างนี้เหรออ๋อปิดอย่างนี้โทษทีโทษทีโทษที แล้วก็ยัดตรงนี้โอเคได้ละ ประมาณนี้ เรามาดูที่รายละเอียดของตัวกล่องกันก่อนนะฮะ ชื่อผลิตภัณฑ์ก็จะบอกไปเลยนะว่าชื่อรุ่นเป็น wi-xb400 นะฮะเป็น wireless นะประมาณนี้ ข้างหลังข้างๆก็จะติด Extra Bass ไปเลยตัวนี้ซีรีส์ XB นะให้รู้ว่าซีรีส์ XB เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Extra Bass หมดเลย Extra Bass ก็คือหูฟังที่มีเสียงเบส พิเศษเพิ่มขึ้นนะเป็นเสียงเบสเพิ่มขึ้นเป็น Extra Bass อะไรประมาณนี้ ด้านข้างฮะของกล่องก็จะเป็นอ่ะใช้งานได้15ชั่วโมง มี Quick Charge นะครับชาร์จ10นาทีสามารถฟังได้1ชั่วโมงนะมีการโทรและรับสายแบบ HD นะครับก็คือเสียงชัดแบบ HD อะไรประมาณนี้ ตัวนี้มี Voice Assistant ฮะ แล้วก็ สามารถ build ตัวจุกหูฟังได้นะฮะแล้วก็ใช้ USB Type C ในการชาร์จเนาะ รายละเอียดมีแค่นี้เองครับไม่ได้เยอะแยะอะไร เอามาดูตรงนี้ นี่ก็จะเป็นแบบ รายละเอียดที่ใช้ในการ panel ที่ใช้ควบคุมนะครับ ตัว control ที่ใช้ควบคุมเล่นเพลง รับสายวางสายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ก็จะมีปุ่มเนี้ย อย่างเงี้ยเนี่ยนี่ไว้รับสายวางสาย สามารถใช้ Voice Assistant ได้ แล้วก็ตัวกด Play Pause เปิดเครื่องอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็จะอยู่ที่ตรงนี้หมดนะฮะ แล้วก็ปุ่มบวกก็สามารถใช้เลื่อนเพลงได้ เพิ่มเสียงได้นะฮะ ปุ่มลบก็จะลดเสียงแล้วก็เพิ่มเลื่อนเพลงถอยหลังได้อะไรประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ รายละเอียดประมาณนี้เลยไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัวหูฟัง ชุดเก่านะเอามาดูรายละเอียดตัวหูฟังกัน อันนี้ผมเทียบให้ดูกับ WIC 200 นะฮะ จะเห็นว่าเนี่ยตัว WIC 200 เนี่ย panel คล้ายกันเลย เหมือนกันเลยเห็นไหมเหมือนกันเลย เหมือนเป๊ะเลย เนี่ยเหมือนเป๊ะเลยให้ดู เห็นไหม ขนาดเท่ากันเลยครับ เท่ากันเป๊ะๆเลย ก็จะมีโลโก้ Sony อยู่ตรงนี้เนาะแต่ส่วนตัว panel ควบคุมเนี่ย ก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหม เหมือนกันเป๊ะๆเลย คือลักษณะเดียวกันเลยฮะ ไอหูฟังบลูทูธตัวนี้เนี่ย ผมเรียกมันว่าหูฟังบลูทูธแบบ อะไรล่ะ ตุ้งติ้งอ่ะ แบบต่างหูอ่ะทำไมถึงเรียกมันว่าอย่างนั้น เพราะว่า เดี๋ยวผมจะให้ดู ยืมกระป๋องแป้งก่อนนะป๋องแป้ง ป๋องแป้งนะฮะป๋องแป้ง เวลาเราคล้องคอมันอ่ะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ นี่โอ้ไม่ใช่ นี่อยู่ลักษณะนี้เห็นไหมแล้วพอเวลาที่เราล้างตัวหูฟังขึ้นไปฟังที่หูอ่ะเอาหูฟังสมมุติว่าเอาหูฟังเสียบที่หูนะ หูฟังเสียบที่หูเนี่ยมันไอตัวเนี้ยมันก็จะห้อยอยู่ตุ้งติ้งเหมือนกับต่างหูนึกภาพออกไหมประมาณนั้นเลยฮะดังนั้นผมเรียกหูฟังประเภทนี้ว่าหูฟัง ตุ้งติ้งหูฟังต่างหูนะ เป็นหูฟังบลูทูธนะครับ มันจะไม่ใช่แบบ แยกหูซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นสายของคอซึ่งไอสายตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ผมใช้ WIC 200 ตัวเก่าที่ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะผมพูดเลยว่าสาย Sony ตรงนี้ทำมาค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดียังไง เพราะว่า มันคล้องคอได้จริง แต่ว่ามันเลื่อนได้ฮะมันไม่ใช่สายบล็อกเป็นทรงอะ แบบของ ตัวเก่าๆ ไม่ใช่ตัวเก่าตัวอื่นของรุ่นอื่นของยี่ห้ออื่นอะมันจะเป็นบล็อกเป็นทรงพูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูจาก อีกตัวหนึ่งที่เป็นหูฟังแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาให้ดูจากอีกตัวหนึ่งที่เป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งฮะ ซึ่งมันเป็นหูฟังคนละแบรนด์กันเนี่ยฮะ เจ้านี่เป็น Lenovo นะฮะ ตัวนี้เป็น Lenovo จะเห็นว่าของเขาอ่ะเขาทำเป็นตัวสายคล้องมา อันนี้มันจะล็อกเป็นทรงคอเห็นไหม เพราะว่าตัวยางมันจะล็อกเป็นทรงแบบนี้ แต่ของ Sony อาจจะไม่มีแบบนั้นนะฮะ ของ Sony มันจะเป็นแบบ สายออกมาเปล่าๆเลยอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาที่ใส่อ่ะจะเกะกะนิดนึง ผมยอมรับเลยว่าเกะกะ ตอนที่ใช้ WIC 200 เนี่ยคือเกะกะ มันแบบมันเลื่อนไปเลื่อนมาได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จึงแบบจะไม่เหมาะเอาไปใช้ออกกำลังกายเลย มันเป็นเหมาะไว้ใช้สำหรับ ฟังเพลงแล้วก็รับสายวางสายเท่านั้นอ่ะ ไม่ได้เหมาะเอาไปใช้ออกกำลังกายเลย อีกคุณสมบัติหนึ่งที่ไม่เหมาะ สำหรับในการเอาไปใช้ออกกำลังกายนะ ของเจ้านี่นะ เพราะมันไม่ใช่หูฟังสำหรับออกกำลังกายนะบอกตรงเลยนะ คือ มันไม่ได้กันน้ำกันฝุ่นนะฮะ ทั้งตัว WIC 200 ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ได้กันน้ำกันฝุ่นนะ นี่ก็เหมือนกันนะฮะ WI XB 400 เนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ได้กันน้ำกันฝุ่นนะ ไม่มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นมา ดังนั้นใช้ก็ต้องระวังฮะ ไปเจอฝนตกเอาไป outdoor บ่อยๆ ก็อาจจะลำบากนิดนึง ข้อดีของมันนี่ ผมมองว่าไอ้ตัวติดเนี่ยมันดีกว่าของตัว WIC 200 นะ ติดง่ายกว่า เพราะไอ้ตัวเนี้ย เวลามันจะติดเนี่ยลำบากมากเลย ผมให้ดูลำบากมากเลยเจ้าตัวเนี้ยเวลามันจะติดนะ มันจะแบบเนี่ยมันต้องมาทำลักษณะอย่างเงี้ยซึ่งมันติดยากอะติดยากนะ เวลาที่ใช้งานจริงๆค่อนข้างจะติดยากทีเดียว พอเวลาที่มันติดแล้วมันจะห้อยคอเป็นลักษณะอย่างนี้ เพื่อไม่ให้ หูฟังมันหลุด เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนะเราก็จะห้อยคอคล้ายๆกับสร้อยเส้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ได้ประมาณนั้น เนาะ ส่วนคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองเทสก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งเนาะว่ายังไงเดี๋ยวมันจะมีคลิปที่ผมจะทำแบบรวมหูฟังที่ผมใช้อยู่ทุกตัวเลยที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันเนี้ยเอามานั่งอธิบายให้ฟังว่าผมชอบตัวไหนผม ใช้แล้วรู้สึกยังไงทีละตัวทีละตัวไม่ใช่เฉพาะบลูทูธ3ตัวนี้นะที่ปัจจุบันเนี่ยผมใช้บลูทูธอยู่เนี่ยนี่ตัวนี้ก็จะเป็นใช้เป็นหลักฮะ WIC 200 ของ Sony นะแล้วก็ตัวนี้เป็น Lenovo นี่ผมก็ใช้เป็นหลักอยู่เพราะว่า1 Lenovo ตัวนี้เนี่ยแบต10 ชั่วโมงค่อนข้างจะโอเคอยู่นะรุ่น SH1 ประมาณนั้น แบต10 ชั่วโมงค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วมันกันน้ำด้วยกันน้ำอยู่ใน IPX5 กันฝนประมาณนี้ ตัวนี้ก็ใช้เป็นหลักอยู่เหมือนกัน ถ้าเทียบกันเรื่องเสียงนะก็ตัว WIC 200นะดีกว่าของ Lenovo เพราะของ Lenovo มันเป็นตัวหูฟังแบบนี้ เป็นตัวหูฟังแบบเห็นไหม มันไม่ใช่ in ear และตัว WIC 200 มันทำคุณภาพเสียงได้ดีกว่าจริงๆต้องยอมรับ แต่ถ้าเรื่องการใช้งานเนี่ยผม มักจะใช้ Lenovo มากกว่าโอ้ลวง เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่ามันคล้องคอแล้วมันอยู่คอกว่าไง ทีนี้ผมจะมาดูกันว่าไอ้เจ้า wi-xb400 ที่สั่งมาวันนี้เนี่ย มันจะ ตอบสนองเรื่องคุณภาพเสียงตอบสนองเรื่องการใช้งานได้ดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวไปว่ากันที่คอมเมนต์นะฮะเอาเนี่ยแกะกล่องให้ดูเฉยๆว่าเนี่ยซื้อมานะฮะแล้วก็มาแกะกล่องให้ดูเดี๋ยว test แล้วรู้สึกยังไงเดี๋ยวผมจะไปลงคอมเมนต์เอาไว้ให้เนาะแล้วเดี๋ยวพออีกคลิปนึงที่เป็นคลิปแบบผมรวมหูฟังทุกตัวที่มีทั้งแบบมีสายด้วยแล้วก็แบบไร้สายด้วยมาให้ดูที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเลยนะ มานั่งอธิบายทีละตัวเลยว่าผมชอบตัวนี้ยังไงไม่ชอบตัวนี้ยังไงอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอดูคลิปนั้นกันแล้วกันครับยังไงก็คลิปนี้ก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะฮะ ก็ลากันไปกับเจ้า wi-xb400 นะฮะตัวนี้ Extra Bass นะ คุณภาพเสียงเขาการันตีคำว่า Extra Bass มาบนนี้เลยนะ จะเห็นว่าไอตัวรุ่นที่มี Extra Bass เขาจะขึ้นมาเลยและซีรีส์รหัสของไอทุกนี้จะเป็น XB เห็นไหม เห็นไหมฮะ เนาะ โอเคครับลากันไปแค่นี้แล้วกันครับกราบสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ